สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 หมอปลาได้กล่าวว่า เป็นเรื่องที่แปลก ที่แม่น้องชมพู่ไปแจ้งความคนปล่อยคลิปเสียง เพราะคลิปนี้ปล่อยไปนานแล้ว ตนก็งงว่าเพิ่งตื่นนอนกันหรืออย่างไร เพราะในคลิปเสียงไม่ได้บอกว่าเป็นใคร หรือหลังจากถอนตัวจากคดีน้องชมพู่แล้ว มีคนหนุนหลังอยู่ จึงไปแจ้งความ ทั้งนี้ตนคิดว่าเป็นเรื่องแปลก แต่ไม่กังวล เพราะคลิปที่ปล่อยออกไป เป็นผลดีกับคดีน้องชมพู่ ที่สำคัญก่อนปล่อยคลิป ได้ปรึกษาทนายเกิดผล กับทนายโดบีแล้ว ว่าจะปล่อยคลิปนี้ ทุกคนเห็นด้วยว่าจะเป็นผลดี และมองว่า เรื่องนี้ต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังแน่นอน เพราะผ่านมาจะ3 เดือนแล้ว เมื่อตนถอยกลับโดนเล่นงานต่อ อย่างไรก็ตามหมอปลาบอกว่าตอนนี้เงินรางวัลนำจับ มี 600,000 บาท ตนขอประกาศว่า จะหาเพิ่มเติมอีก 400,000 บาท เป็นรางวัลนำจับโจรชั่ว ทำร้ายน้องชมพู่1 ล้านบาท ให้สำหรับคนที่ชี้เบาะแส ให้สาวไปถึงคนร้าย โดยคนที่มอบ เงินรางวัลนำจับก็จะมี ลุงพล 100,000 บาท อุ๊บวิริยะ 100,000 บาท หมอป่า 460,000 บาท เพจยหาธรรม 30,000 บาท สารวัตรแรมโบ้ 20,000 บาท นายชัยวัฒน์ 150,000 บาท รวมแล้วรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่ เป็นเงิน1 ล้านบาท ผมถอยแล้ว พวกคุณดันเล่นผมต่อ ผมก็จะเดินหน้าต่อไป หลังจากคิดว่าจะมานอนกอดเมียแล้ว เมื่อพวกคุณอยากเล่น ผมก็จะเดินหน้าต่อไป ใครจะได้รับผลกระทบอะไร ผมไม่สนใจ เพราะต้องการรู้ว่าใครฆ่าน้องชมพู่ เงินรางวัล1 ล้านบาท เดินหน้า จะไม่มีเกียร์ถอยหลัง หมอปลากล่าวทิ้งท้าย มาต่อกันที่ทางด้านของลุงพล เมื่อช่วงเช้า เวลา 10 นาฬิกา ลุงพลพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ได้ช่วยกันปรับหน้าดิน บริเวณข้างศาลพ่อปู่ยศสุวรรณนาคา ห่างกันประมาณ 20 เมตร โดยมีการเทพื้นปูนซีเมนต์เพื่อย้ายศาลพ่อปู่ยศสุวรรณนาคา และแม่ตะเคียนโสระพี ขยับศาลมาอยู่อีกที่หนึ่ง เพื่อจะได้มีพื้นที่ที่จะก่อสร้างพญานาค องค์ปู่ปาริจิตนาคา ซึ่งเป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ข้างบ้านของลุงพล ลุงพลพูดถึงเรื่องไปอาบน้ำมนต์ที่วัดดานพระอินทร์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร อาบกับพระอาจารย์พลเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา เสริมดวง ตามความเชื่อของคนอีสาน หลังจากโดนทัวร์ลงในหลายๆเรื่อง และหลังจากพี่น้ำฟ้ามาร้องไห้ที่บ้าน ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมา 2-3 วันหลัง บรรยากาศเงียบมาก จึงไปอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์พลที่ตนนับถือ โดยหลังอาบน้ำแล้ว รู้สึกว่าใจเย็นลง ทำอะไรมีสติเพิ่มมากขึ้น หลังจากนี้ตนก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ถ้ามีงานข้างนอกก็ไปรับงาน ถ้าไม่มีก็จะทำงานทำไรที่บ้านเหมือนเดิมสำหรับวันนี้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณข้างบ้าน เพื่อจะย้ายพ่อปู่ยศสุวรรณนาคา และแม่ตะเคียนโสระพี เหมือนยกโดมศาลมาทั้งหลัง เพื่อจะสร้างพญานาค องค์ปู่ปาริจิตนาคา ซึ่งเป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ การย้ายไม่ได้ดูฤกษ์ยาม เพราะเชื่อว่า ย้ายวันไหนก็ดีทั้งหมด อยากฝากให้คนที่ดูข่าว ดูให้รอบคอบ และรอบด้านเหมือนเดิม ส่วนทางด้านของแม่น้องชมพู่นั้น ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม พร้อมครอบครัว ทั้งยายสมควรน้าแต่และพ่อน้องชมพู่ได้เดินทางมาที่สถานีภูธรกกตูม เข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่ปล่อยคลิปเสียง EP 1-5 ที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำแม่ พ่อน้องและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเวลา1 ชั่วโมงเศษ ก่อนแม่น้องชมพู่และญาติได้เดินออกมาจากห้องสอบปากคำด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนมาแจ้งความดำเนินคดีหมอปลา หลังปล่อยคลิปเสียง คลิป EP 1 ถึง 5 ปล่อยมาได้เกือบ 3 เดือนแล้ว จึงกลัวคดีหมดอายุความ หลังแจ้งความพนักงานสอบสวน ก็ได้มีการสอบปากคำว่า เสียหายอะไรจากคลิปนี้ ส่วนรายละเอียดขอไม่พูดถึง เพราะคิดว่าหลายคนคงได้ฟังแล้ว และก่อนหน้านี้นั้นแม่น้องชมพู่ได้มีการโชว์ statement เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นกระแสโซเชียลได้บอกว่าแม่น้องชมพู่น่าจะได้เงินบริจาคเป็นหลายล้านแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า คุณแม่น่าจะได้เงินประมาณ 3 ล้าน ซึ่งคุณแม่ก็เกิดความไม่สบายใจ โดยแม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า แม่ไม่ได้มีเงินเยอะถึงขนาดนั้น ก็เลยได้มีการโชว์ statement โดยมีเงินแค่เพียง 148,000 บาทนะคะ และมีการใช้จ่ายประมาณหมื่นกว่าๆประมาณนี้ และยอดบัญชีของแม่ก็จะเหลือประมาณ 130,000 กว่าๆอย่างที่มีการโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ได้มีการลบโพสต์ออกไปแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบว่าทำไม ทางโซเชียลเขาก็มองว่า เอ๊ะทำไมถึงมีการลบออกไป มีอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีบัญชีอื่นด้วย หรือมีการแต่งบัญชี แต่ถ้าหากเรามองไปตามเนื้อผ้า เอกสารตรงนั้นมันเป็นเอกสารของธกส.น่าจะยืนยันได้ว่ามันจริงนะคะ แม่น้องชมพู่ก็ได้พูดถึงกับผู้สื่อข่าวว่า เหตุผลที่ได้ออกมาโชว์ก็คือต้องการที่จะให้ทราบว่า ไม่ได้มีเงินเยอะแยะไม่ได้มีเงินเป็นล้านล้านอย่างที่เข้าใจกัน ส่วนเหตุผลที่เรามีเงินน้อยเพราะเราไม่ได้เอาเงินคนอื่นและได้บอกว่าช่วงที่เปิดรับบริจาคแค่ช่วงนั้น และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เอาเงินนั่นเลย และแม่ก็ได้บอกว่าเรามีศักดิ์ศรีในความจน ศักดิ์ศรีของเรากินได้ และแม่ก็ได้ฝากถึงชาวโซเชียลด้วยความน้อยใจว่า อย่ามองว่าเรารวย แล้วจ้องมองพฤติกรรมที่เราใช้ชีวิตในทุกวันนะคะ อยากจะเป็นเหมือนชาวบ้านปกติ รู้สึกว่าทำอะไรไม่สะดวก และก็มีเพจหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ ถึงเรื่องคดีของน้องชมพู่ได้วิเคราะห์ถึงเรื่องราวที่ในการจับตัวคนร้าย โดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่า เมื่อใกล้เวลาตำรวจจับคนร้าย ไม่ว่าใครจะออกมา ออกสื่อมาแบบไหน จุดประสงค์ก็คือ ให้ตัวเองดูดีที่สุด ในคดีน้องชมพู่ ถ้ามีคนเห็นคนอุ้มจริง ตำรวจจับได้นานแล้ว เพราะคดีน้องชมพู่ไม่มีอิทธิพลใดๆมาเกี่ยวข้อง แค่คนร้ายโชคดีที่ก่อนพบศพ และตำรวจชุดเก็บหลักฐาน อากาศร้อน มีพายุฝนฤดูร้อน นี่คือความโชคดีของคนร้าย ในเมื่อตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 มีสื่อสนใจมากมาย กลุ่มคนร้ายคงมีทีวี มีโทรทัศน์ดู คอยแก้เกมตามสื่อออกมาตลอด อย่างน้อยตัวละครที่ปรากฏหน้าสื่อสองคนที่บอกว่าเล่นโซเชียล และไม่สนใจเรื่องโซเชียล แล้วทุกวันนี้ว่าตัวละคร ที่ว่าไม่ยุ่งกับโซเชียลทั้งสองคน ก็เฝ้าดูโซเชียลทั้งนั้น ก็เห็นในปัจจุบัน การออกสื่อของแต่ละคน มีใครบ้าง จะออกภาพไม่ดีออกมาของตัวเอง ถ้าออกมาไม่ดี ก็ส่งผลกระทบ กับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งพวกเราก็ติดตามคดี ก็รู้ว่ามีรายได้จากการสงสารเห็นใจ เมื่อเวลานานขึ้น ความสงสารเห็นใจ ไม่ว่าฝั่งไหนเริ่มหมด ก็ต้องหาวิธีหารายได้จากสิ่งอื่น เหตุการณ์อื่นต่อไป ทุกฝ่ายเลยออกมาสื่อมาให้ตัวเองดูดีตลอด ตอนนี้คนที่รู้เบาะแสคนร้ายมากสุด และถูกต้อง คือตำรวจที่รับผิดชอบคดี เพราะทำงานตามพยานหลักฐาน ที่พิสูจน์ว่ามีอยู่จริง นี่คือการทำงานของตำรวจปกติอยู่แล้ว ในการหาหลักฐาน จับคนร้าย ใครจะรู้เท่าตำรวจที่ทำคดี โพสต์ต่อไป จะวิเคราะห์ว่า ตำรวจกำลังตรวจสอบเรื่องอะไรอยู่ ซึ่งเป็นการสอบสวนสืบสวนขั้นตอนสุดท้าย แล้วอย่าลืมว่า ตัวละครในคดีแต่ละคน ความรู้ประสบการณ์ไม่ธรรมดาสักคน ไม่ใช่ตาสียายสา ทำไร่ทำสวนทำนาไปวันๆ